อ๋อ
เอฟ ซี ไหม
อาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยตามปกตินะ
เออแบบ
อืม
แต่วันนี้
บันโด
แต่ว่าติดอันนี้มา
อาจารย์เอา
คุณหมอเขาอยากให้ลูกศิษย์ได้เห็น ทรายเสก อืม
อืม
เป็น วิชาของ หลวงปู่ขาวอนาลโย คนรุ่นใหม่นี่ไม่รู้จักแล้วมั้ง
ครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้
จะบอกว่ารู้จัก
เดี๋ยว
ฉันไม่รู้จัก
เดี๋ยวนี้
คนรุ่นใหม่
ไม่เดี๋ยวนี้เขาซื้อบ้านเสร็จเลยไงซื้อซื้อมันเสร็จแล้วมันไม่ได้ทำพิธีอะไร
อืม
คือคนสมัยก่อนเวลาเขาซื้อบ้านหรือเวลาเขาจะสร้างบ้านเนี่ยโหเขาต้อง
อ่า
เหมือนในวิชาของที่เราสามทิ้งไว้ตากแดดตากพระอาทิตย์สามปีใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันต้องปรับ บางทีเขาถมมาเนี่ยไอ้ข้างล่างเป็นขี้เลนเป็นบ่อปลาเก่าเป็นทุ่งนาอะไรเงี้ยข้างล่างมันก็เน่า
อืม
พอเน่าปุ๊บมันก็ยุบ
ค่ะ
มันก็กลายเป็นพื้นที่อัปมงคล เนี่ยนี่คนโบราณเขาก็ฉลาดกว่า <laughs> เขาก็เขาก็ต้องลอกทิ้งก่อนตากแดดแล้วค่อยถมถมแล้วค่อยให้มันอยู่ตัวมันถึงจะเริ่มสร้างบ้านได้แล้วมันก็ไม่ยุบ ทีนี้ก่อนสร้างบ้านในสมัยโบราณนะอย่างตำราอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีมีการ เอาของบางทีก็ฝังบางทีก็โรยอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นที่ท่านอาจารย์ทำให้เดี๋ยวนี้หาไม่ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราสร้างไปแล้วเราก็เอาไปใช้ได้
ได้
คือเราก็แค่เอาไปโรยรอบๆบ้านเราให้เป็นมงคลเขาเรียกว่าทรายเสก
เอาเป็นเอาเอาไป
เดี๋ยวแกะให้ดูตัวอย่าง
เอาไปแล้วก็ไป ผสมกับ กรวดทรายเออแล้วก็โรยเวลาจะใช้
ไป ไปหาทรายก่อสร้างละเอียดดีๆหน่อยไม่ไม่สกปรกนะ
ที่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 ร่อนแล้วอ่ะ
ร่อนแล้วก็ได้ เออ
ให้ละเอียดละเอียด
เพราะว่านี่ของท่านอาจารย์เป็นสีขาวทรายสีขาวบริสุทธิ์
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำตาลทรายนะ
เออแต่แต่แต่นึกว่าผง
นะ
อืม แล้วอาจารย์ก็สวดมนต์ทุกวันเลยค่ะ
อาจารย์ก็ เสกไว้ตั้ง
ก็ทำทุกวัน
ไว้ตั้งนานแล้ว
อืม
จะเห็นรูปห้องพระอาจารย์มีแต่ของ เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู
แล้วอาจารย์ก็บอกป๋าว่าจะเอาไปให้ที่รีสอร์ทเขาแพ็ค เตรียมไว้สำหรับจะแจกลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญ
อืม
นะก็คือเราจะแจกเย็นเลยวันที่ยี่สิบห้า
อ่ะ
ก็หลังจากฟังหลวงตาสวดหลังเทศอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราก็จะแจกเลยเพราะว่า คุณหมอเขาเป็นห่วงกลัวบางคนจะกลับเช้าแล้วเดี๋ยวไม่ได้
ก็คือ ก็คือจะเอาเข้าพิธีด้วยแหละเข้าพิธีตอนที่ท่านท่านท่านสวดท่านเสกอ่ะ
อ่า เดี๋ยวตัวอย่าง
เออแล้วก็แล้วก็ทำน้ำมนต์ด้วยเอาขอท่านทำน้ำมนต์ให้ด้วยแล้วเสร็จแล้วเอาน้ำมนต์เนี่ย
ครับ
ไปใส่ถังอาบเลย
ได้ครับ
อืมวันที่ห้านี่
ซึ่ง อย่างที่บอกไปแล้วว่าเที่ยวนี้น้ำมนต์นี่ติดเครื่องทำน้ำร้อนให้ด้วย
อืม คือมา
อ้าวก็
กลัวกลัวหนาวกลัวหนาว
กลัวกลัวลูกศิษย์หนาวแม่เรา ทำพิธีอาบน้ำมนต์เที่ยงคืน
ไม่แต่แต่ตัวอาบทุกน้ำมันก็ร้อนอยู่แล้ว
เรายังชักกันเลย ก็
งั้น
ยังไงก็ทำไม่ให้ก่อน
อ่า
เออ
ก็นี่ก็
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ทรายเสกตัวเนี้ย เออ มันจุดประสงค์ก็คือในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มันอาจจะมีคนไม่ดีล่วงล้ำ เข้ามาในเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บ้านอะไรก็ตามหรือพื้นที่ใหญ่ๆก็ตามเนี่ยเราสามารถทำได้
อ่า
อ่า
เหมือนที่อาจารย์ทำโรยที่รอบๆบ้านภูเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ทำเพื่อที่จะป้องกันทั้งสัตว์ร้ายทั้งคนร้ายทั้งสถานการณ์ทั้งเหตุการณ์ที่มันไม่ดี ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับ บ้านเรือนของเรา ซึ่งอันนี้ไม่ใช่หวังผลสั้นๆแต่ว่าหวังผลระยะยาวไปถึงวิกฤตการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าโรคภัย ปัญหาทางด้าน เนี่ย สภาพแวดล้อมไอ้ไอ้ที่ พายุ
ครับ
แผ่นดินไหวอะไรต่างๆนะวาตภัยอุทกภัยอัคคีภัย
เหมือนเหมือนอาจารย์บอกว่ายุคเก้านี่คือถ้าน้ำเยอะก็เยอะมากไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าน้อยก็น้อยแบบ
น้อยก็น้อยไปเลยแล้วก็มันก็จะไปมีพวก
น้อยไปเลย
แผ่นดินไหวภูเขาไฟแผ่นดินสไลด์แผ่นดินถล่มพวกนี้จะเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ใครเป็นใครอาจารย์ก็ไม่รู้อ่ะลูกศิษย์มันอยู่กระจายกระจายทั่วก็ แจกเท่าที่คนที่ที่สายมูอ่ะอาจารย์ถือว่าคนที่
มาทำบุญ
มามาร่วมรับฟังธรรมกันเนี่ยก็เป็นสายมู เพราะนั้นก็เนี่ยคือคุ้มครองจะให้อาจารย์ทำเยอะทำไม่ได้
เนื่องจากเป็นของหายากถ้าลูกศิษย์ได้ไปแล้วแบบว่าแค่แค่หยิบแล้วก็เอาไปผสม
เอามาขยาย
ที่เหลือคือเก็บ
ผสมก็ก็เคล้าๆหน่อยอ่าเคล้าๆหน่อย
อ่าเก็บไว้ได้บ้าง ไม่ต้องใช้หมด
ใช่ไม่ต้องใช้หมด
อ่า
เพราะพุทธคุณนี่แบบกระจายได้อ่าอันนี้อันนี้กระจายได้ขยายได้เพิ่มได้
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นมีบ้านหลายหลังก็เอาไปห่อเดียวไปไปใช้ได้นะ
มันมีห่อเดียวไง
อืม ก็จะเป็นอย่างนั้น
อ่ะ
เออ
ยกเว้นว่าจะมากันหลายคนได้ได้คนละหนึ่งห่อ
อ้าว เรื่องห่อ
อ่า
นะครับนี่แล้วก็อัปเดตให้ให้ฟังนะเรื่องเรื่องของ
ไม่ใช่คือคือมันต้องเอาเอาจากตรงนี้
ไปขยาย
ไปขยายแล้วใช้เลย
อ่าขยายต่อไม่ได้แล้ว
ขยายต่อไม่ได้
อ่าแต่ว่าอันนี้เอาไปขยายได้แต่ว่าหมายถึงว่าพอขยายเสร็จแล้ว
เออ ใช้ในในใช้ใน
ก็ใช้เลย
ใช้ให้หมด
เออใช้ในที่ของเรา
อ่า แต่ถ้ายังไม่ขยายเก็บไว้ในซองก็เก็บไว้บูชาก่อนได้
ใช่ใช่แต่ถ้าต่อไปย้ายบ้านก็ไม่รู้แหละ
เออได้
เออขุดขุดดินรอบบ้าน
เออไม่รู้แหละ
เออเออ
อ่า
นะ
ก็เป็นอย่างนั้น คือ ครูบาอาจารย์บอกไว้ว่ามันกันได้กระทั่งระเบิด
เออ
นิวเคลียร์
เออเหมือนที่เหมือนที่จะสัตว์ร้าย ทั้งทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะ
อืม ก็เหมือนอย่างที่ของเราอ่ะเราเราเห็นกระสือใช่ไหม
เออเออ
เออใช่ใช่หนูกำลังจะบอกที่บ้าน
อ่า
ที่บ้านภูเขาเออ
อ่า ที่บ้านภูเขา
มีดวงไฟอะไรไม่รู้วิ่งไปวิ่งมารอบ
อันนี้มีจริง เพราะว่าแถวแถวบ้านภูเขาเนี่ยเดิมเนี่ยมันคือดงพญาไฟ
ๆอ๋อ
ถ้าไปไปค้นดูนะ
อ่าครับพญาไฟพญาเย็น
อ่าสมัยก่อนสักห้าหกสิบปีก่อนตรงนั้นยังยังถอยกลับไปนี่ยังเป็นดงพญามีเป็นส่วนหนึ่งของดงพญาไฟอยู่
มันสูงแล้วไงมันเป็นเขา
อืม ซึ่งสารพัด สารพัดสัตว์สารพัดผีเลย
ไสยศาสตร์
มี ไอ้ที่เราเห็นเห็นแวบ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 อยู่บนยอดไม้แล้วแล้ว
อ่าหายไป
ปุ๊บอย่างเงี้ย นั่นน่ะแต่ว่า
เหมือนเวลา ถ้าวิ่งเข้ามาทางบ้านภูเขามันจะแตก
แตกโดนโดนกรอบใช่ไหมคะ
เออมันก็หายไป
ก็เป็นกำแพงเจ็ดชั้นไง
ค่ะ
เนี่ย ก็ของรุ่นเก่าแต่ว่าก็พยายามให้ให้สิทธิ์ แต่ของมันมีไม่มากเพราะนั้นให้ก็ อยู่ในวงนี่แหละสายมูแหละเขาถึงจะรักษาไม่งั้นได้ไปเขาก็
เออไม่รู้ค่า
สูญสูญหายเปล่าๆนะ เออมันก็ต้องเลือกเลือกเอาอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ให้ไปซั่ว มั่ว
เออแล้วอยู่ที่วาสนา
ๆครูมอบให้แล้ว
ก็ นะสำหรับผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมเราก็มีวันที่ยี่สิบห้าธันวาแล้วก็เช้ายี่สิบหกใส่บาตร ใส่บาตรก็กลับบ้านอันนี้เดี๋ยวเอาไปเตรียมไว้ให้ก่อนแล้วก็ ติดต่อไปได้ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะก็ครั้งนี้ก็เป็นกลางเต็นท์แบบง่ายๆเพราะว่ามันเป็นวันคริสต์มาสที่รีสอร์ทมันเต็ม เราก็ต้องอาศัยนอนเต็นท์กัน
ไม่มีงานบันเทิง
ไม่มีบันเทิง
ไม่มีไม่มี
มีมีแต่ใส่ชุดขาวไปสวดมนต์ทำบุญ
ไป ทำบุญสวดมนต์อย่างเดียวฟังธรรมอย่างเดียวแค่นั้น
เออทำทำอย่างเดียวนะ
เอารับรับแบบเต็มๆไม่ไม่เอามาปนกัน
เออเราเรียกว่านี่แหละ
ก็แล้วแต่โอกาสเพราะว่า ท่านหลวงตาสิริ พวกเราวันที่เราไปทำบุญที่วัดท่านท่านก็บอกแล้วว่าท่านก็พูดให้ฟังเทศให้ฟังว่าท่านสำเร็จเตโช
อืม
เตอ่าไม่ใช่
เจโต
เจโต
เจโตวิมุตติ
นะ
รู้ใจ
เออเหมือนอย่างที่อาจารย์อธิษฐานเดินตามหลังท่านก่อนก่อนท่านกลับขอท่านเมตตาช่วยลูบหัวให้ทีท่านก็หันกลับมาแล้วก็ตบหัวอาจารย์จำได้ไหม
เออ
อ่านั่นแหละอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยปาก เป็นแต่เพียงคิดในใจว่าถ้า
อืม
เป็นไปได้ขอให้ลูบหัวเพราะว่าปกติแล้วท่านจะไม่
เออ ไม่จับเพราะว่าช่วงนี้
จะไม่จับ
โควิดโควิดเนี่ยท่านก็
ช่วงโควิดท่านจะไม่จับใคร
ระวังตัว
อืม
แล้วอาจารย์ก็เกรงใจท่านไม่อยากขอถ้าขอเขาท่านก็คงจับให้แหละแต่ว่า
อืม
ไม่ได้พูดนึกเอาพอดีอยู่ใกล้ <laughs> ก็เลยรู้นะครับติดต่อไปที่เพจรีสอร์ทชื่อบ้านภูเขาและการจองก็นอนเต็นท์สบายๆแล้วก็อาหารการกินเพียบเลยนี่มีมีอัปเดตเรื่องเรื่องเรื่องโรงทานมา
ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยว่าว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะท่านขอที่จะมาโปรดเรา
อ่าใช่หลายคนไม่ทราบค่ะ
ครับ
ท่านแจ้งมาว่าท่านจะมาเนื่องจากถ้ำมุจลินเนี่ยเสร็จแล้วท่านจะมาสวดมนต์
อืม
อืม ไม่ใช่เราไปนิมนต์
อืม
อ่า ท่านขอมาเพราะนั้นเราก็เลยต้อง
ต้องสนอง
ต้องรีบอ่าต้องรีบจัดให้อืม
นะอ่ะนี่ก็ไปที่ต่อไปที่รีสอร์ทแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อืม